ฝันเห็นไฟไหม้นะคะ หญิงชายใดฝันเห็นไฟไหม้นะคะ ตามความเชื่อโบราณบอกว่า ช่วงนี้นะคะ คุณจะมีเรื่องไม่สบายใจค่ะ ควรจะระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของอุบัติเหตุค่ะ และก็การบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆนะคะ คุณมีโอกาสนะคะ ที่จะเจอคนใส่ร้ายป้ายสี ดังนั้นนะคะ การพูดการจานะคะ ก็ควรจะระมัดระวังด้วยค่ะ ในด้านของความรักนะคะ ความรักของคุณนะคะ ในช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจนะคะ มักจะมีเรื่องให้คุณต้องกังวลใจนะคะ ไม่สบายใจค่ะ ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ และก็คำพูดด้วย เพราะว่าถ้าเกิดคุณควบคุมไม่ได้นะคะ ก็อาจจะเกิดปัญหากับความรักของคุณได้นะคะ แต่ถ้าเกิดคุณสามารถที่จะควบคุมอารมณ์ของคุณได้นะคะ ความรักของคุณก็จะราบรื่นเป็นปกติค่ะ ในด้านของการงานและการเงินนะคะ ในช่วงนี้คุณก็ควรที่จะใช้ความอดทนหน่อยนะคะ แล้วก็ระวังนะคะสำหรับคนนะคะที่เข้ามาช่วยเหลือคุณแบบไม่มีเหตุผลนะคะ เขาอาจจะสร้างความไม่สบายใจให้คุณภายหลังได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยค่ะ คุณมีโอกาสนะคะ ที่จะได้เงินก้อนใหญ่จากหน้าที่การงานของคุณที่ทำอยู่ด้วยค่ะ ก็สรุปแล้วนะคะ ใครนะคะที่ฝันเห็นไฟไหม้นะคะ ก็ช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องไม่ค่อยสบายใจนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณยังกังวลอยู่นะคะ ก็ตื่นเช้ามานะคะทำบุญตักบาตรนะคะ ก็จะช่วยให้คุณสบายใจขึ้นนะคะ และก็ยังเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของคุณด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ